เรามีสัมภาษณ์กับนายจ้าง
ทาง US Sponsor อะเขาขอยกเลิก
วีซ่า approve แล้วค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป Work and Travel EP 1 นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราก็จะเล่าถึงการสัมภาษณ์นายจ้าง การสัมภาษณ์วีซ่า แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะใช้เวลาตัดนานมากประมาณ 4 เดือนได้ ยังไงก็ฝากทุกคนไปดูกันด้วยนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ
เรามีสัมภาษณ์กับนายจ้างตอน 7:50 นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:50 เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเราก็จะไปสัมภาษณ์แล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนโอเคอาบน้ำเสร็จละ เดี๋ยวมาทาครีมกันแดดนะคะทุกคน เมื่อกี้เพื่อนเราก็สัมไปแล้วเขาก็มารีวิว อธิบายงานให้ฟังอะไรเฉยๆ ระหว่างนี้เราก็แบบ รอคิวต่อไปนะคะ แล้วคิวที่8 Hi.
Hi, good morning.
Good morning. How are you?
How are you?
ทุกคนคือเราเหมือนพูดไม่รู้เรื่อง แต่ก็พอรู้เรื่องนะ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้พูดอิงนานนะนึกออกปะ เดี๋ยวไปเมาส์กับเพื่อนก่อน บ๊ายบาย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน จะเล่าให้ฟังคือเมื่อกี้ agent เขาโทรมาหาเราใช่ปะแล้วก็บอกว่า เออน้องคะ งานเลยลาเคอมาทาง US Sponsor อะเขาขอยกเลิก เราก็ถามว่า ทำไมอะคะ เขาก็บอกว่า บ้านมันไกลจากที่ทำงานเขาเป็นห่วงความปลอดภัย แล้วคือทุกคนเราอะสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยใช่ปะ แบบคือทุกอย่างพร้อมแล้วอะเหลือแค่แบบไปสั่งวีซ่าแล้วก็รอบินได้เลยอะแต่ว่าอันเนี้ยคือตอนเนี้ยเราก็ต้องมาแบบเลือกงานใหม่ แล้วก็หางานใหม่ใช่ไหมมันช่วงเวลาเนี้ยคือทุกคนเขาลงงานกันไปหมดแล้ว ตอนนี้มันไม่มีงานอะไรเหลือแล้วถูกปะ เราก็ เหลือแค่งาน Five Guys นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราสมัครเร็วโอเคอันนี้ได้เรื่องค่าสมัครที่มันจะถูกลงใช่ปะแต่การเลือกงานอะทุกคน คือมันแบบ เราอุตส่าห์สมัครเร็วเพื่อที่เราจะได้แบบเลือกงานที่ ได้ rate เยอะๆได้แบบ ตำแหน่งทำเลอะไรดีๆ แต่ตอนนี้คือแบบเหมือนเรา เลือกก็เหมือนไม่ได้เลือกเพราะสุดท้ายเราก็ได้งานนี้ แต่ว่าก็โอเคหน่อยเพราะว่า rate มันก็โอเคอยู่ก็ได้ที่13หรือ15เนี่ยแหละ คือมันก็เหมือนแบบว่า ชีวิตพึ่งโชคชะตาทุกคน คือต่อให้เราแบบสมัครเร็วเราเลือกเร็วเราหวังว่าจะได้ใช่ป่ะแต่ว่าถ้า ถ้ามันจะแบบไม่ได้ก็คือไม่ได้อะทุกคนแต่ว่าเราก็โอเคกับงานนี้นะสรุปตอนนี้ก็คือได้งานเป็นที่ Five Guys นะคะเป็น Panama City Beach นะคะก็อยู่ที่ Pier Park เนาะ เดี๋ยวเป็นยังไงต่อไปก็มาดูกันแล้วกันนะคะ
แต่ว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนเราค่อนข้างดีใจแล้วก็แบบ พึงพอใจกับที่ตัวเองเลือกเอเจนซี่นี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือพี่เขาจัดการเร็วมาก แล้วก็แบบเวลาทักแชทไปอะไรคือตอบเราเร็วมากอะแล้วก็แบบ อย่างมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนงานใช่ป่ะยกเลิกจากเอเจนซี่อะก็คือแบบพี่เขาก็คือไม่ได้ปิดอะไรนะ เพราะว่าแบบเราเข้าใจว่ามันเป็นในส่วนของเพื่อความปลอดภัยของคนที่เข้าร่วมโครงการอะเนาะที่เราชอบก็คือการที่พี่เขาอะมีการแบบ เตรียมงานสำรองไว้ให้แล้วใน rate หรือว่าอะไรที่พอๆกันหรือบางทีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวการไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกานะคะที่สถานทูตอเมริกา ก็คืออันนี้จะเป็น Wilberforce นะคะ จะเป็นกฎที่เราต้องรู้เวลาไปอยู่อเมริกานะคะ มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ข้อก็คือ be paid fairly นะคะ be free from sexual harassment นะคะ แล้วก็ be free from discrimination นะคะ แล้วก็แบบ อีก 2-3 อย่างนี่แหละก็จำไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Horse of Bread เราก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่ายังไง Horse หรือ House หรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละ ก็คือ signature นะ Roseberry นะคะ ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่ข้างล่าง แล้วก็โซดา แล้วก็เป็นโซดากุหลาบนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นขนมปังที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องการสัมภาษณ์ให้ฟังนะคะทุกคน เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าเราเรียนอยู่ปี 4 นะคะ มสว เอกจิตวิทยานะ วันนี้ก็มีคิวสัมภาษณ์ตอน 9:10 น.พอประมาณ9โมงเอ้ย 8:45 นะคะ พี่เอเจนต์ก็จะพาไป รอต่อคิวนะคะ ที่หน้าสถานทูตก็ออกมาก็ประมาณ 9:45 หรือ 10 เกือบ 10 โมงนั่นแหละทุกคนก็เข้าไปเกือบชั่วโมงอยู่ แต่เราจะเข้าสู่วินาทีที่สัมภาษณ์กับท่านทูตนะคะ ก็คือเข้าไปใช่ปะ แล้วก็ต้องไปหา พี่ๆคนไทยให้เขาเตรียมเอกสารอะไรเรียบร้อยก่อนเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็จะต้องรอคิวไปเข้าสัมภาษณ์กับท่านทูตนะคะ วันนี้นะคะเราสัมกับท่านทูตที่เป็นผู้หญิงนะคะ ผมบลอนด์นะคะ สั้นประมาณเนี้ย แล้วก็หยิกๆนิดนึง ก็ ท่านทูตก็แอบใจดี แต่ก็แอบ ไม่ใจดี ก็คือแบบดูแบบเป็นทางการนิดนึงนะคะ ที่คำถามที่เราได้นะคะ ทุกคนก็จะมี 2 คำถามค่ะ คำถามแรกก็จะ ถามว่าทำไมถึงอยากไป work and travel นะคะ ก็ตอบว่า I want to gain more life experience. I want to share Thai and American cultures and I want to practice my English skill นะคะ คำถามที่สองก็คือเขาถามยาวมากแต่เราจับใจความได้แค่ว่า What is your plan when you come back to Thailand อะไรสักอย่างนะคะทุกคน ก็เราก็ตอบไปว่าเราเรียนจิตวิทยาเนาะเราก็ตอบไปว่า I will be a psychologist, but it has to be a Thai psychologist because I really see the problem in Thailand อะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าเออจะทำงานที่ไหน แล้วก็บอกว่า I work at the hospital อะไรเงี้ยแค่เนี้ยคำถามหนึ่งสองคำถามเนี่ยทุกคนแล้วเราก็พูดต่ออีกว่าแบบ This is the reason why I choose to spend my 4 year study psychology แต่ตอนแรกอะท่านทูตอะเขาก็ทำหน้าแบบ เอิมเอออะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยเอาเราจะอะไรวะ มันก็เกิดอาการ dead air ไปสักพักเขาก็พิมพ์ตึ๊ดตึ๊ดนานมาก แล้วก็อยู่เงียบๆแล้วก็ไม่พูดอะไร แต่ว่าท่านทูตเขาไม่ได้ขอเอกสารอะไรเราเพิ่มเลยนะทุกคน เขาก็พิมพ์เสร็จเสร็จปุ๊บทีนี้เขาก็หยิบปากกาขึ้นมาแล้วเขาก็เซ็นทุกคนจังหวะนั้นคือแบบ ดีใจมากมากๆแล้วเขาก็ประทับตาแล้วเขาก็เอาพาสปอร์ตเราไปนะคะ ทุกคนแล้วก็บอกว่า your passport จะมาส่งมาให้ภายใน 7 วัน within 7 days อะไรเงี้ย เออเราก็แบบดีใจมากแล้วเราทำหน้าอย่างเงี้ยทุกคนแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนฟังเขาพูดเราก็แบบ อย่างเงี้ยเราก็งงมากแล้วเขาก็เก็บพาสปอร์ตเราไปเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วก็เอ๊ะหรือต้องเดินออกเลย เราก็เลยเดินออกเลย คิดอยู่ในใจอะแล้วเราก็รีบวิ่งแบบจังหวะที่ก้าวออกมาจากช่องสัมภาษณ์อะทุกคน เราก็วิ่งออกไปไม่ถึงกับวิ่งอะแต่แบบเดินเร็วมากอะเหมือนแบบฟลุ๊ปอะไรเงี้ยแล้วแบบ thank you แล้วก็แบบวิ่งฟลุ๊ปไปอย่างนี้เลย แล้วก็แบบว่าเราก็รีบวิ่งไปหาพี่พี่ agent ที่เขามาส่งนะ แล้วเราก็พี่เขาก็ถ่ายรูปแล้วเราก็แบบกระโดดยิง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 คือมันดีใจมากทุกคนมันเป็นจังหวะที่แบบ มันดีมาก คือมันคือการที่แบบยิ่งรอนาน มันทำให้เราคิดเยอะ การที่แบบได้สัมเร็วๆอะมันทำให้เราแบบ ไม่ต้องแบบไปคอยอ่าน โพสต์ใน Facebook ที่เขามารีวิวกันอะไรเงี้ย มันทำให้เราไม่ต้องวิตกกังวลมากแต่ ส่วนตัวเราไม่ได้มูอะไรเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราขอพรจากพ่อมาเมื่อเช้า พ่อก็อวยพรหนึ่งไปขอให้โชคดีอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละทุกคน นี่ก็เป็นแบบเรื่องราวคร่าวๆระหว่างการสัมภาษณ์ แล้วก็ สัมภาษณ์วีซ่า สัมภาษณ์นายจ้าง แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม EP 2 ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวขอคิดก่อน ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ